อีโบลาไม่ติดทางการหายใจ กินอาหาร น้ำดื่ม น้ำใช้ แต่ติดจากการสัมผัสทางสารคัดหลั่ง เช่น น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วยอีโบลาที่มีอาการเท่านั้น ที่สำคัญอีโบลายังมาไม่ถึงประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินมาตรการป้องกันอย่างเต็มที่ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 อีโบลาไม่ติดทางการหายใจ กินอาหาร น้ำดื่ม น้ำใช้ แต่ติดจากการสัมผัสทางสารคัดหลั่ง เช่น น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วยอีโบลาที่มีอาการเท่านั้น ที่สำคัญอีโบลายังมาไม่ถึงประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินมาตรการป้องกันอย่างเต็มที่ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 อีโบลาไม่ติดทางการหายใจ กินอาหาร น้ำดื่ม น้ำใช้ แต่ติดจากการสัมผัสทางสารคัดหลั่ง เช่น น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วยอีโบลาที่มีอาการเท่านั้น ที่สำคัญอีโบลายังมาไม่ถึงประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินมาตรการป้องกันอย่างเต็มที่ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422